สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำบราวนี่นะคะ เป็นฟัดจ์บราวนี่หน้าฟิล์มนะคะ อร่อยเข้มข้นเนื้อฉ่ำๆหนึบหนับเข้มข้นไปด้วยดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เป็นบราวนี่เนื้อที่จิ๊บชอบมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจิ๊บชอบความหนึบนะคะ และความเข้มข้นของช็อกโกแลตนะคะ และยิ่งแช่ตู้เย็นเนี่ยเนื้อยิ่งหนึบขึ้นนะคะ กัดนี่เป็นรอยฟันเลยค่ะ แต่ถ้าไม่แช่ตู้เย็นนะคะ เนื้อก็จะออกแบบกึ่งชิววี่นิดๆนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ จิ๊บก็จะตวงส่วนผสมไว้แล้วก็เตรียมพิมพ์ไว้เลยค่ะ จะได้ง่ายต่อการทำนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมกันนะคะ ก็จะมีไข่ไก่แป้งอเนกประสงค์กลิ่นวานิลา น้ำตาลทรายขาวป่น น้ำตาลแดง และเกลือค่ะ เราจะเอาไข่ใส่ชามผสมนะคะ ที่นำไปตุ๋นบนน้ำร้อนได้นะคะ ใส่ไข่ไก่เบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ก็ได้นะคะ 2 ฟอง ใส่น้ำตาลทรายขาวป่น 100 กรัม และจิ๊บจะใส่น้ำตาลแดงนะคะ 60 กรัม ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บจะใส่เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา และใส่กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้น้ำตาลยังไม่ละลายก็ไม่เป็นไรนะคะ ชามต่อไปนะคะ จิ๊บใช้ดาร์กช็อกโกแลต 70% ค่ะ 200 กรัมนะคะ ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ใส่เนย 110 กรัมเป็นเนยจืดนะคะ ใส่รวมกันแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะนำไปตุ๋นบนน้ำร้อนนะคะ น้ำเดือดปุดๆเบาๆนะคะ แล้วก็นำชามขึ้นไปตุ๋นเลยค่ะ คนตลอดเวลานะคะ คนจนไข่กับน้ำตาลเนี่ย เรารู้สึกได้ว่าเขาเหลวขึ้นนะคะ ให้เขาพออุ่นๆพอนะคะ ไม่ใช่แบบให้เขาร้อนมากนะคะ ถ้ายังไม่ละลายดีก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรานำลงมาตีต่อข้างล่างเนาะค่ะ จิ๊บก็คนมาเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะใช้ตะกร้อเนี่ยยกขึ้นมาดูนะคะ เนี่ยเขาเป็นสายเล็กลง เขาก็แสดงว่าเขาเหลวขึ้นประมาณนี้นะคะ จิ๊บก็จะยกลงนะคะ ต่อไปนะคะ ชามช็อกโกแลตกับเนยนะคะ ก็นำมาตุ๋นต่อเลยค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนช็อกโกแลตกับเนยเนี่ยละลายดีเลยค่ะ พอละลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ยกลงมาคนต่อด้านล่างนะคะ คนจนเขาเงาเลยค่ะ หรือการคนนี่ก็จะช่วยให้เขาคลายความร้อนได้เร็วขึ้นนะคะ เวลาเราทำขนมจะได้เร็วขึ้นนะ ต่อไปจะเป็นชามไข่กับน้ำตาลนะคะ เนี่ยจิ๊บก็นำมาคนต่อนะ และจิ๊บจะใช้เครื่องตีนะคะ วันนี้ช่วยนะ ถ้าใครไม่มีเครื่องก็ใช้ตะกร้อเนี่ยแหละ คนไปเรื่อยๆนะคะ จิ๊บจะตีด้วยความเร็วต่ำนะคะ จะตีให้เนียนเลยค่ะ ให้ไข่กับน้ำตาลเนี่ยเขาสีขาวขึ้นนะคะ จิ๊บใช้เวลาตีไปประมาณ 2-3 นาทีนะคะ พอตีเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาจจะใช้มือเนี่ยแตะแล้วก็ลูบดูนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำตาลละลายดี ทีนี้ก็พักไว้ให้ส่วนผสมทั้งสองชามเนี่ยเย็นนะคะ วอร์มเตาอบไปเลยนะคะ ที่ไฟ 150 องศา พอทั้งสองชามเย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาผสมรวมกันค่ะ ก็จะเทช็อกโกแลตนะคะ ใส่ในชามของไข่นะคะ เทลงไปเลย ทีนี้ก็ใช้ตะกร้อนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ เอาให้เข้ากันดีนะคะ ก็คือคนไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ตีเพลินตีนานคนนานเกินไปนะคะ ทีนี้จะร่อนแป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะ 70 กรัม ผงโกโก้ 15 กรัม ก็ร่อนลงไปเลยค่ะ พอร่อนลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมให้เข้ากันค่ะ จิ๊บใช้ตะกร้อนะคะ คนจากตรงกลางค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันดี อย่าคนนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเหนียวค่ะ ตรงขอบชามเนี่ย เราก็จะใช้พายยางในการช่วยนะคะ จะง่ายกว่านะ แล้วก็ใช้พายเนี่ยตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เนื้อ batter ขนมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เทใส่พิมพ์ค่ะ จิ๊บใช้ถาด 8x8 นิ้วนะคะ รองกระดาษไขไว้ค่ะ หรือใครจะใส่ถ้วยก็ได้นะคะ ใส่ถ้วยฟอยล์หรือเป็นถ้วยกระดาษ กระทงกระดาษก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันเนาะทีนี้เทลงไปเสร็จแล้วนะคะ เกลี่ยขนมให้ทั่วพิมพ์ค่ะ ตรงขอบๆนี่ค่ะ ก็ใช้พายดันๆเข้าไปนะคะ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ ให้ขนมของเราเนี่ยเสมอกันนะคะ ต่อไปนะคะนำไปเข้าอบค่ะ ไฟ 150 องศา จิ๊บใช้ไฟบนล่างปิดพัดลมนะคะ จะใช้เวลาอบประมาณ 20-25 นาทีนะคะ พออบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บอบไปประมาณ 25 นาทีนะคะ จิ๊บก็ยกขนมลงมาเตานะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่พีคที่สุดในการทำครั้งนี้นะคะ คือจิ๊บยกขนมออกจากพิมพ์หน้าฟิล์มของจิ๊บเนี่ยแตกแควกใจสลายเลยค่ะ ถ้าทำขายเนี่ย คือเขาก็จะเน้นความสวยเนาะ แต่จิ๊บอะทำกินนะคะ ทำแบ่งปันคนอื่นนะคะ จิ๊บก็เลยไม่ได้ถือมากเนาะ เพราะจิ๊บเน้นรสชาตินะคะก็นำออกมาพักให้เย็นนะคะ จะตัดเลย หรือจะนำไปแช่ตู้เย็นก่อน จะนำมาตัดเนี่ย จะทำให้เราตัดได้สวยขึ้นนะคะ จะเนียบขึ้น ตัดก็ชิ้นตามชอบได้เลยค่ะ หน้าฟิล์มของจิ๊บเนี่ยแตกไปหน่อยนะ ไม่ว่ากันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในฉ่ำมากๆ หนึบอร่อยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เนื้อฉ่ำๆหนึบๆกินได้เรื่อยๆนะคะ จะอ้วนก็เพราะขนมตัวเองเนี่ยแหละ คือไม่ใช่จะอ้วนนะ อ้วนแล้ว คืออ้วนแล้วค่ะ ทีนี้จะจัดเสิร์ฟเลยหรือนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เนื้อเขายิ่งจะหนึบขึ้นมากๆเลยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับใครที่ชอบบราวนี่ที่เป็นเนื้อฝัดนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ รับรองรสชาติช็อกโกแลตเนี่ยเข้มข้นถูกใจแน่ๆค่ะ สูตรนี้ และนี่ค่ะ จิ๊บนำไปแช่ตู้เย็นไว้1คืนนะคะ แล้วนำมากัดนะคะ เห็นเป็นรอยฟันแบบนี้เลย เนื้อหนึบมากๆฉ่ำมาก จิ๊บชอบเนื้อแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ